การอ่านคือกุญแจสำคัญที่เปิดประตูโลกแห่งการเรียนรู้พัฒนาทางด้านความคิดและเติมเต็มจินตนาการของเด็กๆให้ก้าวไปสู่อนาคตที่สดใส โครงการส่งความรู้สร้างความสุขเกิดขึ้นจากความร่วมมือของอมรินทร์กรุ๊ปและบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ เดินหน้าปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้เยาวชนไทยทั่วประเทศได้ดำเนินการมาแล้วเป็นระยะเวลา 5 ปีอย่างต่อเนื่อง
การอ่านเป็นรากฐานของการพัฒนาบุคลากรนะครับ แล้วก็ขีดความสามารถของแต่ละบุคคลอย่างแท้จริงนะครับ วัตถุประสงค์หลักเลยก็คือ สร้างให้เด็กและเยาวชนของเราเนี่ยรักการอ่านนะครับ ผ่านการอ่านทุกวันวันละ 15 นาที ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาการที่มีความต่อเนื่องของเด็กนะครับทั้งด้านความจำด้านการสามารถอ่านเอาเรื่องจับใจความและนำไปสู่ผลการเรียนที่ดีขึ้นครับ
ตลอด 5 ปีที่ผ่านมา โครงการได้ส่งมอบหนังสือกว่า 285,000 เล่ม พร้อมชั้นวางหนังสือ สู่โรงเรียน 261 แห่งใน 77 จังหวัด และมีนักเรียนเข้าชมรมรักการอ่านแล้ว 28,000 คน กิจกรรมที่สร้างสรรค์ให้เด็กรักการอ่านมากยิ่งขึ้น ได้แก่ กิจกรรมอ่านวันละ 15 นาที ชมรมรักการอ่าน กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน และประกวดยอดนักอ่าน
การอ่านเป็นการพัฒนาให้น้องๆ และผู้ปกครองในชุมชนของหนูนะคะ ได้มีทักษะในการอ่านมากขึ้น
แรงบันดาลใจของผมคือการเห็นเพื่อนอ่านหนังสือแล้วเขาสอบได้ดีครับ ผมก็เลยอ่านตามเพื่อนเพราะว่าผมจะสอบได้ดีเหมือนเพื่อนๆครับ
สร้างพื้นที่แห่งแรงบันดาลใจและเสริมสร้างคุณค่าให้เยาวชนเติบโตเป็นคนดี มีความรู้พร้อมสร้างสังคมที่ดี และยั่งยืนต่อไป บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน